วีโก้ครับ โอ้โหแน่นอนครับ เข้าร้านได้เลยครับ ตรวจสอบดูอุณหภูมิต่างๆนะครับ สังเกต temp นะครับลบสี่สิบองศา intake quantity ร้อยสามห้าผิดวิสัยครับ ตามมาดูทางนี้ฮะ ตามมาดูทางนี้ครับ ขอดูแผลหน่อยฮะ นี่ครับบาดแผล บาดแผลสายไฟ air four ครับ ไปสีอยู่กับ คอมคอมแอร์นะครับ ตรงสายพาน แล้วก็แกะออกมาดูนะครับ ค่ามันผิดเพี้ยน ในรายการผมก็พูดอยู่เสมอนะครับ เวลาควันดำนะฮะ ถ้าทำดูแล้วปั๊มแรงดันดี หัวฉีดเพิ่งทำมา รถเคยดีๆอยู่นะฮะ ผมบอกให้ตรวจสอบ air four กรองอากาศ กรองเชื้อเพลิง นะฮะ ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยทำความสะอาดดู แล้วก็ดูสายไฟ อย่าลืมนะครับ สายไฟสำคัญ อย่างเงี้ยถ้าผมซ่อมหัวฉีดไปผมก็ไล่ตาแตกเลย ดีว่ามันมองเห็นง่ายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าซ่อมสายไฟแล้วจะหายหรือเปล่า นี่ไงสาเหตุควันดำ นี่ไงล่วงแป๊ดชะนี้ หัวฉีดเดิมๆนะฮะ เทอร์โบ boost เยอะใบหลังใหญ่ ก็เดี๋ยวจัดให้ครับ test ล้างถอดประกอบนะฮะ ถอดออกมาขัดมาถูทำความสะอาด แบบนี้ทุกคันทำให้เหมือนกันทุกคัน นะครับปอกไม่เสียต้มไม่แตก คันนี้ลูกค้าบอกขอปลายใหญ่หน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อจากมาสด้าสองครับก็มาต่อวีโก้เลย ก็ ตอนนี้ เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันครับว่ามาจากที่ไหนเป็นอะไรมานะฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากแถวไหนครับ
ผมอยู่นี่ครับซอยหนองใหญ่บางแคเนี่ยครับ
อ๋ออยู่แถวนี้เองนะฮะใกล้ๆเลยรถไปเลยมาครับ
อาการ ควันดำวิ่งวิ่งไม่ออก
ดำดำเกินไป
ดำเกินไปนะ
ดำเกินไปวิ่งไม่ออกนะฮะ ก็คันนี้ถอดหัวฉีดออกมาเป็นหัวฉีดเดิมนะครับ ก็หัวฉีดไหลกลับค่อนข้างจะเยอะเยอะพอสมควรเลย แล้วก็เลยได้ทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดคันนี้ก็เลือกใช้เป็นปลายพวกปาเจโร่ไปปลายเจ็ดศูนย์ก็ใช้ดีครับ ก็ดีไม่ดีเดี๋ยวไปฟังจากผู้ใช้รถอีกทีดีกว่าเดี๋ยวขอเขาเลี้ยวก่อนฮะ ครับผมพี่ตอนนี้เสร็จแล้วออกมาลองรถเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นเยอะครับ ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะเลย ติดติดบูทง่ายจากตอนตอนแรกนี่คือท่วมดำอย่างเดียวบูทบูทไม่ขึ้น
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือบูทมามาตามเท้าเลยครับ มาตามเท้ามาตามจังหวะที่เติมเลย
มาเลย ครับผมจริงๆผมรู้พี่อาจจะบอกมาตามตีนเลย
อ่า น่าจะเป็นอย่างนั้น
นะครับ ก็คันนี้ที่ผมพี่เขาเป็นคนระบุมาเลยนะ เอาเบอร์นี้ แต่เบอร์นี้ข้อดีของมันคือองศาตรงใหญ่กว่าเดิมไม่มากสำหรับสายที่ชอบแบบควันน้อยๆขี่สนุกไม่กินน้ำมันนะครับ เบอร์นี้ก็ ดีแนะนำเลยนะครับ เป็นวีโก้สองพันห้า แล้วก็มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ครับ ดีจริงครับผมทดสอบได้ฮะ มีเขาเรียกว่าเห็นเห็นด้วยตา
ครับ
มีทั้งทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติจริง
ครับผม
แนะนำครับผมแนะนำครับ
ครับผม ขอบคุณครับถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ ควันขาวควันดำเร่งไม่ออก วิ่งไม่ขึ้น เครื่องสะดุด เครื่องไม่ฟิต สตาร์ทไม่ติด อะไรอย่างนี้ ก็สอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างครับ แผนที่อยู่ลิงก์ด้านบนนะครับ ขอบคุณครับ